ปีที่ผ่านมาครับ คู่นี้ ดังมากเป็นคู่จิ้นระหว่างผู้ชายกับสาวห้าวหนูเป็นทอมป่ะ
เป็นทอมครับ
ก็เป็นทอมสิ
ทอมน้องปายน้องปาย
เป็นสาวห้าวสาวห้าว
ทอมหล่อครับ
น้องปาย
แต่อันนี้ไม่ใช่เป็นเก้งอันนี้ไม่มีแฟนจริงๆโอเค
เป็นผู้ชายครับ
เป็นผู้ชายอ่ะก็คือนุ๊กปาย
ครับ
คุณจะเชื่อหรือเปล่าว่ามีคนเราติดต่อคุณไปหลายรอบมากเลย
อืม
คิวไม่มีหรือไม่อยากมา
คิวไม่มีครับ
กูว่าไม่อยากมา
คิวเขาแน่นเขาอยู่อีสานเป็นส่วน
ใช
คิ
่
ใหญ่เขาอยู่ขอนแก่นเป็นส่วน
วจะอยู่อีสาน
ใช่อยู่
เพราะ
ใหญ่
ขอนแก่นครับ
ตอนแรกมีคนหลายๆคนพยายามบอกนุ๊กปายนุ๊กปายหลอกพี่ติดต่อน้องไปหลายร้อยรอบมากๆเลย
ครับแม่
ครับ
ไม่มา
อ๋อ
เพราะว่าพวกทีมงานพยายามเสนอขึ้นมานุ๊กปายนุ๊กปายพี่เห็นชื่อน้องเนี่ย
อ๋อ
ครับ
ขึ้นมาในเวลาที่แขกจะเข้าให้เลือก
ไม่เคยได้เลย
หลายครั้ง
อาจจะไม่ใช่เพราะเราก็ได้ครับเพราะว่าในห้างช่วงนี้ในห้างผมค่อนข้างที่จะหนักไปทาง Free Fire นิดนึงครับ ก็เลยอาจจะไม่ได้ติดต่อกลับมา
อ๋อ
ในห้างผม
ครับ
เล่นเกมหนักเหรอ
ยิงอย่างเดียวครับช่วงนี้ยิงอย่างเดียวเลย
เล่นเกม
ไม่แต่น้องเขาแบบทัวร์แค่รอบอีสานก็มีเวลามา
ก็หมดแล้ว
ใช่ใช่ครับ
เข้ากรุงเทพแล้ว
นะ เริ่มต้นบัตรของเขาต่อโต๊ะนะ
กระแสดราม่า
ครับ
4,000 บาท
ครับ
อืม
สูงสุด 9,000 บาทแฟนคลับเนี่ยแห่จองได้เวลาไม่ถึงชั่วโมงฮะ
ครับ
ครับ
ฮะ
ดาราของเราโอ้โห
ขายแทบตาย
ตะเวน PR กันโอ้โห้
โอ ยกว่าจะได้
เธอซื้อหน่อยสิ
เอ้า
คอนเสิร์ตแต่ละอันกว่าจะเต็ม
กว่าจะทำอูตอนแรกฉันก็ว่าตกใจไบวิน
ครับอ๋อ
ของฉันนี่คือปรากฏการณ์ของตึกแกรมมี่
ครับแม่
วันนี้กูยอมแล้วฮะนะฮะ1 ชั่วโมงวันนี้เรามาทำความรู้จักกับสองคนนี้กับดราม่าทุกเรื่องที่เกิดขึ้น เราจะตอบกันขอต้อนรับน้องนุ๊กน้องปายอย่างเป็นทางการจ้ะ
สวัสดีครับน้องนุ๊กน้องปายสวัสดี
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ทั้งคู่คือปรากฏการณ์เคยคิดว่าวันหนึ่งจะ มาได้ถึงขนาดนี้
ไม่เคยเลยครับ
โอ้ไม่เคยคิดเลยค่ะ
อืม
นุกก็เป็นนักร้องที่เป็นนักร้องน้องใหม่ช่วงย้อนกลับไปประมาณปี2
ครับ
ปีก่อน
อืม
ปายก็เป็นพนักงาน
ใช่เป็นพนักงาน
ใช่พนักงานออฟฟิศ
หนูเป็นพนักงานดูแลศิลปิน
ใช่ครับเป็นฟรีแลนซ์เลยครับฟรีแลนซ์ทำทุกอย่างเลยดูแลศิลปินเวลาศิลปินไปงานบางทีก็ทำกราฟิกได้ด้วยครับ
ทำแผนกอะไรครับ
เขาจะชอบไปดึงตูดครับดึงตูดศิลปิน
แล้วก็ ใช่ ดึงหูส่งเขาครับ
ครับ
คืออะไรดึงตูด
หูส่งก็คือนี่ครับตรงนี้นี่ตรงนี้
ดึงเนี่ยเอาลองคุณลองร้องเพลงดิเอาลองเพลงเอา
ลองดิลองดิ
สมมติช่วงนั้นนุกเป็นปายนะปายก็จะตีอย่างเงี้ย้
ถานักร้องจะตกเวทีปุ๊บ
อ๋อต้องไปคอย
อ๋อเวลาเข้าไปสัมผัสกับ
อ๋อคอยดูแลคอยดูแล ทำทุกอย่าง
แฟนคลับอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ๋อก็คือจะต้องใกล้ชิดแฟนคลับถูกต้องไหมลูก
ใช่ครับ
หนูก็จะต้องคอยดูว่าเขาไม่ให้เขาตกเวที
ใช่ครับ
หน้าที่หนูอย่างนั้นเลย
ใช่ก็ดูแล
แต่สิ่งสำคัญที่สุดนะปกติเราจะเห็นคู่จิ้นชายกับชายหญิงกับหญิงแต่อันนี้แปลกก็คือเป็นผู้ชาย
ครับ
ผู้ชาย
กับ
และสาวห้าว
สาวหล่อสาวห้าว
สาวห้าวสาวห้าว
สาวหล่อ
น่าจะเป็นคู่จิ้นคู่เดียวในประเทศไทยมั้งที่มีแบบนี้
ก็มี
ที่โด่งดังขนาดนี้
ครับ
เหมือนมีคู่จิ้นมีคู่พี่มอส
อ๋อ
กับใครนะ
คือ
อ่ะ
ถ้าให้ผมเล่านะแม่
ใช่
ครับ
เอาความรู้สึกผมก่อนผมก็เป็นแฟนคลับน้องแหละเขาได้มีโอกาสไปดูคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย
ไปดูเขาด้วย
ไปดูแล้วก็ไปขึ้นด้วยเพราะเขาน่ารักเราเริ่มจาก
ขึ้นไปดีคอนเสิร์ตกับนุ๊กปายมาแล้ว
จุดเริ่มต้นเนี่ย
ไม่ใช่หรอกมึงหิวแสง
เกาะเขาไงเหรอเกาะกระแสเขาเหรอ
ไม่ใช่กูว่ามึงหิวแสง
เออ
ไง
แม่ไม่ได้อยู่แสงตอนแรกอะยอมรับอะไปคือแบบว่าดูใน TikTok น้องอะน่ารักเขาดูแบบว่าธรรมชาติอะไรเงี้ย
ครับ อืม อืม
พอไปดูแล้วก็ไปเล่นในคอนเสิร์ตเขาเนี่ยเขามีความเป็นธรรมชาติปายเนี่ยเขาจะเขินเวลานุกแบบ
อืม
ครับ
จีบหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแฟนก็จะกินอ้าแจ็คเอาอีกเอาอีกหนูก็เล่นใหญ่เลยค่ะ หนูก็เชียร์
มันกลายเป็นทุกวันนี้ดาราจะต้อง
ชอบ
ต้องไปขอเกาะ
จริง
ไปขอที่เขาอะ
กระแส เออ
ฉันสัมภาษณ์ตัวฉันเองฉันก็ยังงงนะวันนี้กลายเป็นแบบว่าเนาะกลายเป็นแบบว่าพวกเราอยู่ที่เราจะต้องไปขอพื้นที่เขาอะ
เรื่องจริง วันไหนเธอออกเพลงอ่ะเธอไปขึ้นคอนเสิร์ตน้องได้เลย
ดังแน่นอนใช่ไหมยอดวิวมาแน่นอนใช่ไหม
ยอมแม่ยอม
นี่
ครับ
เอาถูกเส้นทางในการเดินทางเข้ามาเป็นศิลปินของนุกก่อนดีกว่า
ครับ
เริ่มต้นยังไงครับ
ของนุก ก่อนหน้านี้นุกติดนายสิบครับ
ครับผม
นุกติดนายสิบทหาร
ครับ
แล้วทีนี้นุกก็เลย อย่างที่นุกเคยโพสต์ไว้ประมาณเมื่อวานเนาะที่ผมโพสต์ใช่ไหม
อ่า
คือนุกไปได้ยินพี่โตโน่
ครับ
พูดขึ้นมาคำหนึ่งตอนนั้นพี่โตโน่ยังไม่ ได้ชนะการประกวด
ครับ
เดอะสตาร์
ครับ
พี่โตโน่แกพูดไว้ว่า มันจะมีไม่กี่อาชีพหรอก
อืม
ที่สามารถทำให้ครอบครัวปลดหนี้ได้แล้วก็ทำให้ครอบครัวมีเงินแล้วก็เรามีเงินได้ภายในระยะเวลาที่ไม่นาน
ครับ
ก็จะมีแค่ดาราและนักร้อง
อืม
แต่ต้องดังนะ
แต่ต้องดังเท่านั้นนะถึง
ใช่ครับ
ไม่ใช่ดาราอันนี้เดี๋ยวคุณไปตั้งใจใหม่
จะได้ อืม
ดารานักร้องแต่คุณจะต้องดังนะ
ใช่จะต้องดังครับ
แล้วคุณต้องมีความสามารถจริงๆ
ไปอ่านของพี่โตโน่แล้วทำให้เรารู้สึกไงครับ
นุกติดตามแกตอนนั้นตอนแกไปประกวดแล้วทีนี้นุกก็เลย ดารา
ครับ
กูเป็นไม่ได้ว่ะ ตัวก็เตี้ย
อืม
ดำก็ดำหล่อก็ไม่หล่อช่วงนั้น
อืม
ช่วงนี้ด้วยครับ
แต่นักร้องพอจะเป็นได้
และ นักร้องเพราะว่านุกก็พอที่จะร้องเพลงได้ช่วงนั้นนุกก็เลยงั้นกูเอาตรงนักร้องนี่เหรอวะ
อืม
นุกก็เลยตัดสินใจ ขอสละสิทธิ์จากการสอบได้ในสิบตอนนั้นนุกโกนหัวแล้วนะครับแล้วก็ใส่ชุดในสิบแล้ว
อ่า ครับ
เตรียมตัวที่จะเข้ารับราชการวันแรกเลย
อืม
นุกก็เลยพูดกับนายพันว่า นายพันครับผมขอสละสิทธิ์ครับผมจะเป็นนักร้อง
อุ้ยแต่
ทั้งที่
นายพัน
ยังไม่เห็น
ยังเลยครับ
ลู่ทางในการที่จะเดินทางเป็นนักร้องเลย
แล้วตอนนั้นนุกก็ยังไม่รู้ด้วยว่าเจ้าของค่ายเขาจะรับหรือเปล่าตอนนั้น
อ่า
ครับ
แต่เขาเคยทับทามมาประมาณปีกว่าแต่นุกยังไม่ไป
แต่ก่อนหน้านั้นเราก็เดินสายประกวดร้องเพลงมาเรื่อยๆอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ ใช่
จนมีนายห้างเข้ามาทาบทาม
ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ตัดสินใจว่าไม่เอาละราชการ
นุ
อืม
นักร้องนี่แหละ
กก็เลยบอกนายพันว่าผมขอสละสิทธิ์ผมอยากจะเป็นนักร้อง
อืม
อืม
แกก็ด่านุกใหญ่เลยกว่ามึงจะสอบเข้ามาได้เนี่ยมึงเอาอะไรคิดวะ
อืม
กว่ามึงจะสอบเข้ามาได้เนี่ยมึงต้องเหนื่อยขนาดไหนมึงต้องอ่านหนังสือขนาดไหน
อ่า ครับ
นุกก็ยืนยันคำเดิมเลยผมขอสละสิทธิ์ครับ
ว่า
จะเป็นนักร้อง
ขอเป็นนักร้อง
จะเป็นนักร้อง
ใช่ครับ นุกก็โทรบอกพ่อบอกแม่เลยแต่ก็แปลกมากที่พ่อแม่ในวันนั้นนะพ่อแม่
พ่อ
ไม่ขัดเลย
อืม
พ่อก็โอเคก็เลือกตามที่ตัวเองต้องการและสิ่งที่ตัวเองชอบ
อ๋อ
พอมาเป็นนักร้องมันเป็นอย่างที่เราคิดไว้ไหมว่ามันจะได้เงินทองได้ชื่อเสียงในระยะเวลาสั้น
ไม่เลยครับ
มันเกิดอะไรขึ้นครับตอนนั้น
คือ เข้ามาเป็นนักร้องช่วงแรก
ต้องไปตามเขา
ก็ได้มาเจอกับปาย
อันนี้เป็นผู้ดูแลศิลปิน
เป็นผู้ดูแลศิลปิน
ครับ
ตอนนั้นคุณต้องไปตามเหมือนเป็นนักร้องต่อจากคนอื่นเขา
ใช่ครับเป็นเขาเรียกว่ารับเชิญ
เอาเป็นรับเชิญ
ใช่ครับรับเชิญงานหนึ่ง
ตัวแถมตัวแถม
ใช่ใช่เป็นตัวแถมครับ ก็ได้ไม่เยอะ
ครับ
แล้วก็นายจะส่งเงินกลับให้พ่อให้แม่ด้วย
แสดงว่าตอนนั้นที่เป็นตัวแถมก็คือไอ้เพลงห่อหมกฮวก
ใช่ใช่ครับใช่
จำได้ไหมใช่ไหม
ที่มารายการเราเนอะ
จำได้ไหมคือห่อหมกฮวกตอนนั้นดังจำได้ไหมฮะ
ครับ
ตอนนั้นฉันต้องเชิญห่อหมกฮวกมาร้อง
ดังมากเพลงนั้น
แต่ส่วนมากนุกจะไปกับคะแนนครับคะแนนนัชนันพี่มดดำรู้จักไหมครับ
เพลงอะไรยกตัวอย่าง
เสียตัวแลกใจครับ
ยังไงวะ
เสียตัวแลกใจแลก โอเคครับ
อันนี้เสียเงินแลกตัวแต่เข้าใจมากกว่า
ครับนุกก็จะไปเป็น แขกรับเชิญเป็นนักร้องรับเชิญ
ก็เป็นนักร้องรับเชิญ
ไปเรื่อยก็ไม่ได้เงินเป็นกอบเป็นกำสักเท่าไหร่หรอก
ใช่ครับแล้วเดินทางไกลด้วยเหนื่อยด้วยช่วงนั้นก็ โอ้มันลำบากมาก
ครับ
บางวันเงินก็ไม่เหลือติดกระเป๋าเลย
ครับ
ก็มีนี่แหละ
ก็ขอยืมผู้จัดการคนนี้แหละ
ขอยืมคน
ไม่มีเหมือนกันครับ
ที่แรกก็ขอยืมครับ
แล้วเราเคยแบบลำบากสุดแบบถึงขั้นแบบเคยทำอะไรบ้างไหมฮะที่แบบว่า
ไปขายหมอนครับ
ขายหมอนยังไงฮะ
ไปขายหมอนที่ตลาดนัด
เขามีคอนเสิร์ตเรามาขายหมอน
ใช่ครับ
แล้วเราวิ่งเข้าไปร้องเนี่ยเหรอ
ไม่
ขายหมอน
คอนเสิร์ตที่เป็นรับเชิญนุกก็ไม่ได้ไปตลอดครับเพราะว่ามันมีศิลปินในค่ายหลายคนก็เวียนกันไป นุกก็ ไม่นุกไม่มีเงินจริงๆนุกก็เลยอ่ะงั้นกูไปขายหมอนดีกว่าก็จะมีกลุ่มนุกจะเป็นแก๊งชื่อแก๊งว่าหำหวาน
ครับ
อะไรนะ
แกงหำหวาน
หำหวาน
หำหวานครับ
คำหวาน
อันนี้ก็อยู่ในแก๊งหำครับหำหวาน
หำหวาน
บักหำน้อยอะไรเงี้ย
ภาษาอีสาน
ครับหำหวาน
หำหวานชอบจังเลย
เดี๋ยว อยากอยู่ในกลุ่มนั้นไหมครับ
หำหวาน
ก็ตะเวนขายหมอนเพื่อหาเงินเลี้ยงตัวเองส่วนปายล่ะครับปายก็คือทีมงานเบื้องหลังเลย
เบื้องหลังก็เวลามีงาน
เรียนจบที่
ราชภัฏอุบลครับ
ก็คือหนูจบปริญญาตรีเนี่ยแหละ
ใช่ครับ
จบมาปุ๊บหนูก็มาสมัครงานที่เนี่ย
ครับ
เพื่อตำแหน่งจริงๆก็คือดูแลศิลปิน
ครับ
โอ้
ทำทุกอย่างทำอะไรบ้างในบริษัท
ทีแรกเข้ามาก็เป็น ติดตามศิลปินครับติดตามศิลปินสักพักมันจะมียุคที่ศิลปินไม่ค่อยได้ไปงานก็มาทำกราฟิกเบื้องหลัง
ช่วงโควิด
ใช่ไอ้มันจะมีช่วงที่ศิลปินตอนนั้น หมกฮวกจะมีคนที่ไปด้วยอยู่แล้วครับก็ไม่ค่อยได้ไปเราก็เลยมาทำเบื้องหลังเวลาเขาออกกองทำอะไรเราก็เป็นสวัสดิการครับ
ก็เป็นสวัสดิการ
ตำแหน่ง
ทำทุกอย่างเลยครับฟรีแลนซ์ครับ
อ๋อสมัยห่อหมกฮวกไปฝากป้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมสมัยก่อนจะจำได้จะเคยไปสัมภาษณ์อยู่ห่อหมกฮวกไปฝากป้า
ที่นักร้องคนหนึ่งมันจะหูดังปึงๆหน่อยครับ
อะไรนะ
หูดังปึงๆหูดังเขาจะใหญ่ๆครับ
อ๋อแซวเขาแซว
ยังไงดูดิอย่างนี้เหรอ
ไม่แล้วจริงๆตอนนั้นปายมีความรู้สึกแบบอยากเป็นนักร้องไหมฮะตอนนั้น
คือไม่เคย
ไม่มีความคิดเลย
ไม่มีเลยครับไม่เคยคิดว่าจะได้มาเป็นนักร้องก็มีแต่คอย support นักร้องทุกๆคนครับ
ก็คือเป็นคนดูแลศิลปินนั่นแหละ
ใช่ครับ
อย่างปายเองเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่หนูทำมาตลอดคือได้เงินเท่าไหร่ปุ๊บส่งไปให้ที่บ้านหมดเลย
ใช่คือ ไปเอารถเก๋งหนึ่งคันของแม่มาเงินเดือนไป12,000ไปจะต้อง ผ่อนรถในราคา 8,000 หรือบางครั้งเราก็ส่งไป 9,000 แบบนี้เราก็เหลือเงินใช้ประมาณ 3,000 ก็ใช้ต่อเดือนประมาณนั้นครับ
โอ้แล้วค่าห้องค่าที่อยู่ค่ากินอ่ะ
ก็คือที่อยู่ก็คือค่ายเขาให้เราอยู่พัก
เขาเช่าให้เราอยู่
ใช่ครับ
ก็ยังช่วยพอตรงนี้ได้ส่วนใหญ่ก็ส่งเงินกลับไปที่บ้านหมดเลยไม่เคยมีความคิดความฝันจะได้เป็นศิลปินเป็นนักร้องไม่เคยมีอยู่ในหัวร้องเพลงชอบร้องเพลงไหม
ชอบฟังเพลงอย่างเดียวครับเวลาเราฟังเพลงแล้วก็ตัดงานไปอย่างนี้ครับ
ก็ แสดงว่าทำออนไลน์เป็นตัดกราฟิกไงทำนางเป็นไง
ได้
แต่ด้วยความที่ทั้งคู่ว่างมากในบริษัท
จริงๆครับว่าง
หันมองเจอกันมีอยู่สองคน
ช่วงโควิดใช่ไหมครับ ช่วงนั้น
ก่อนโควิดเนาะ
ก่อนโควิด
ช่วงนั้นช่วงหกบกพวกเข้าไปงานนุกกับปายก็จะระเหเร่ร่อน <laughs> อยู่แถวบ้านอยู่แถวออฟฟิศ
คุณก็สนิทกันอยู่สองคนในบริษัทอายุไล่เลี่ยกัน
ก็แหมมันก็แน่นอนอันนี้ฉันเข้าใจเลยสนิทกันเพราะว่า คนหนึ่งดูแลศิลปินน่ะก็ไม่มีอะไรทำไอ้นี่ก็เป็นศิลปิน
ไม่มีงานทำ
ต้องใช้คำว่าศิลปิน
ก็ไม่มี
ศิลปินฝึกหัดด้วยซ้ำไปก็ยังไม่มีงานก็ต้องมองหน้ากันไปเรื่อยๆสองคนปรากฏใครจะไปเชื่อ TikTok เมื่อก่อน TikTok นี่คือต้องจ้างคนเล่นนะฮะ
ครับ
เคยเขาจะมาจ้าง TikTok เนี่ยเมื่อก่อนมาใหม่ๆนี่เขาจ้างคน
จ้างดาราให้เล่น
ปรากฏ TikTok เปลี่ยนชีวิตของทั้งคู่เลย
นี่ไง
มันเริ่มต้นยังไงในการทำคลิป TikTok
ก็ เริ่มต้นก็คือส่วนจริงๆแล้วตามนิสัยนุกเลยนุกจะเป็นคนที่ กระล่อนกระล่อนนิดหน่อย
ครับ
นุกก็จะชอบแหย่ปายปายก็จะเป็นคนนิ่งๆนุกก็จะชอบแหย่ปายแล้วมันจะเป็นคลิปแรกที่คนดูใน TikTok เยอะก็คือคลิปล้างจาน วันนั้นนุกไม่รู้ว่านุกคิดอะไรอยู่นุกก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมา ปายก็ยืนล้างจานนี่ครับผม อันนี้แฟนผมฮะ แฟนผมเป็นทอมครับ
ครับ
ตอนนี้เขาก็ดูแลผมทุกอย่างไม่ว่าจะล้างจานซักผ้าเขาน่ารักจริงนะครับ แล้วผมก็เลยเอาไปข้างหน้าเขาก็ ทำหน้าเห็นหน้าตาบูดๆนั่นแหละ
บึ้งๆหน่อย
หน้า
ตาบึ้งๆหน้าตาไม่รับแขกเขาก็จะยืนเหมือน เอาง่ายเหมือนเมียจะด่าผัว ยกขึ้นไหมครับอันนี้คือแฟนผมนะฮะก็ทำไปนะที่รักนะสู้ๆนะอะไรประมาณนี้
ก็คือทำเล่นๆกัน
เล่นๆกัน ตอนนั้นเรารู้สึกอะไรที่เขามาทำอย่างนี้เรารู้สึกไงบ้าง
ก็บอกเพิ่นไปว่าคันมักก็บอกไปเลย
รักไหมรักไหมเอางี้เอาออกทีวีเนี่ยรักไหม
ก็เหมือนมันทำไปเล่นๆของมันมันก็พูดหยอกล้อของมันมาอย่างนี้ตลอด
พูดตลอด
ใช่ครับ
ก็ไม่รู้สึกอะไรก็เล่นกันตามภาษาเพื่อน
เขาบอกว่าตอนนั้นคุณสองคนก็ไม่ได้จะมีเพื่อนสนิทในค่ายด้วยก็สนิทกันเองสองคนเนี่ย
ไม่ค่อยมีคนเล่นด้วยเท่าไหร่น่าสงสาร
ทำไมอ่ะ
ก็ทุกคนก็เล่นด้วยกันแหละครับแต่สองคนนี้เราจะว่างงานมากที่สุดไง
ไม่ตอนนั้นกลุ่มเรา ใช่เราว่างงาน
อ๋อจะว่างงาน
ว่างงานไงคนอื่นเขามี
คือ
อ๋อ
งานออกไปกันไง
คนอื่นเขาต้องไปโชว์ทุก
ทำงานอยู่นิดนึง
ว่างใช่ครับเขาไปโชว์เขาไปออกงาน
คืน
ก็เลยความว่างงานไม่รู้จะเล่นกับใครก็เล่นกันเอง
ใช่ครับ
ก็เล่นกันปรึกษากันส่วนใหญ่ปรึกษากันเรื่องอะไรครับ
ปรึกษากัน
ส่วนใหญ่เหรอไร้สาระมากเลยแต่ก่อน
ใช่มีสาระอยู่เราก็ไปขายหมอนไง
เอาก็ใช้ขายหมอนขายหมอน
ขายเลยนะ
ขายหมอน
ขายหมอนขายหมอนขายหมอน
ขายหมอนไปก็ไปนะครับ
อ๋อตอนทำ TikTok ก็ไปขายหมอน
ไป ก็ช่วงนั้นครับอยู่
ช่วงนั้นก็
อ๋อเหรอ
อยู่ในช่วงนั้น
ก็คือมันไม่ได้จะอยู่ดีใจแบบดังภายในคืนเดียวไม่ใช่
ไม่ครับ
มันค่อยๆค่อยๆมันก็เริ่มมีแฟนคลับเนี่ยมาติดตาม
มาเรื่อยๆครับใช่ครับ
ครับ
นานแค่ไหนกว่าจะเริ่มมีแฟนคลับมาติดตาม
ก็ โอ้
นุกมาอยู่ค่ายเป็นปีอะครับเป็นปีก็คือ
เป็นปีครับใช่ ทีแรกนุ๊กไม่ได้เล่น TikTok เลยนะ
ใช่
แล้วทีนี้นุ๊กเริ่มเล่น TikTok เพราะ ปายบอกมึงเป็นนักร้องมึงก็ต้องเล่น TikTok หน่อยสิวะ
อ่า
เออ
ปายพูดขึ้นมาคำหนึ่งนุ๊กเลยเอองั้นมึงเล่นกับกูหน่อย
เออ
คลิปแรกก็ยังไม่เท่าไหร่ก็มาขึ้นคลิปมาเริ่มขึ้นคลิปล้างจาน
คลิปล้างจานนี่มันคลิปที่เท่าไหร่
คลิป นุกจำไม่ได้ว่าเป็นคลิปที่อะไร
แรกแรกแรก
ต้น
แต่ว่าเป็นคลิปที่ทำให้ ทุกคนเริ่มที่จะรู้จัก
ใช้เวลาไม่นาน
ทุกคนเริ่มจิ้นเรา
ตั้งแต่เริ่มมันใช้เวลาไม่นาน
ใช่ครับใช่ครับ
หลังจากนั้นค่ายเห็นแวว
เออ
ว่ามีกระแสคู่จิ้นนุ๊กปายขึ้นมา
ครับ
ก็เลยจับทำเพลงให้เรา
ใช่ครับ
ปายรู้สึกไงบ้างจากต้องการที่มาเป็นแค่เบื้องหลังทำงานเบื้องหลังอยู่ดีต้องมาเป็นศิลปินแถวหน้า
คือไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงแต่พี่สิงห์ก็แนะนำว่าอ้าวต้องฝึกต้องลองทำดู ยังจำความรู้สึกที่เราไปเวทีแรกได้เลยพี่ มันคือ ทุกคนเตรียมต้อนรับเราให้การต้อนรับเรา แล้วถ้าวันนี้เราไม่มายืนร้องเพลงแล้วเราจะทำอะไรให้พี่ๆมีความสุข เราก็เลยตอบแทนด้วยอ่ะเราจะลองพัฒนาตัวเองใน การมุ่งหน้าเป็นนักร้อง
ครับ
ในการที่จะมอบความสุขให้กับพี่ๆเขาครับ
จากคนตามดาราตามศิลปิน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
มากลายเป็นจะต้องร้องเพลง
ต้องเป็นศิลปินเอง
จะต้องเป็นศิลปิน
เออ
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าศิลปินถ้ามุดเป็นดังแถวอีสานนี่มันคือไม่มีวันพักอยู่แล้วเพราะจะต้องเดินไปเดินทางไปตามจังหวัด
เดินสายไปเรื่อย
ใช่ครับเดินสายไป
ต่างๆ
ใช่ค่ะ
เรื่อย
แต่อันนี้ขออนุญาตพูดนิดนึงแล้วกันเพราะว่ามันจะมีกระแสดราม่าด้วยว่าตอนนั้นเนี่ยที่เขาร้องเพลงแรกๆเนี่ยคนเนี่ยเม้นด่าเลยว่าแบบร้องเพี้ยนร้องไม่
ครับ
ๆใช่
เพราะ รู้สึกยังไงฮะตอนนั้น
ก็ แต่เรายอมรับในใจเราว่าเราไม่ได้ร้องเพลงเพราะเราร้องเพลงเพี้ยน
อืม
แล้วก็ คือถ้าสมมุติวันนี้เราไม่ได้ขึ้นร้องเพลงเลย
ครับ
แล้วพี่ๆแฟนคลับของเราที่ติดตามเราที่เขาเทใจให้เราเขาจะเสียใจไหม
เออ
ถ้างั้นเราได้ยืนอยู่จุดนี้เราก็ทำให้มันเต็มที่แล้วก็ดีที่สุดถึงมันจะออกมาไม่ค่อยถึงใจ คนทุกคนเท่าไหร่แต่เราก็ได้พยายามทำเพื่อพี่ๆแล้วครับ
แล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ปรากฏปีเดือนมิถุนายน
ครับ
ครับ
เขาได้เป็นศิลปินเต็มตัวโอ้ช่วงนั้นเรากำลังโควิดกันอยู่เนาะ
อ่า
ใช่
ครับแม่
ใช่
ครับโควิด
คุณโควิดมิถุนายนเพลงที่คุณปล่อยมาเพลงแรกคือ
รักนะตะวัน
รักนะตะวันครับ
รักนะต้าวาน
รักนะเต้าวาน
นั่นแหละ เขาบอกว่าทำแฟนคลับฟินสุดๆเลย
นี่
พอเนื้อเพลง MV เนี่ยมันสื่อถึงความรู้สึกเหมือนกินกันอ่ะ
เขาจะมีปลาฉลามกับปลาวาน
สอนพ่อหน่อยนะลูกต้าวานแปลว่าอะไรลูก
เต้าวานอธิบายหน่อยเต้าวานอธิบาย
แปลว่าอะไรลูก สอนพ่อหน่อยลูก
จุดเริ่มต้นของตะวัน
ตะวันคือตอนไปนั่งเล่นคอมอยู่เลย นั่งเล่นคอมนั่งทำงานไปชอบฟังเพลง
เพลงหนึ่ง
วันเกยตื้นมากที่สุดใช่ก็เลยเขาเรียกว่าไปเต้าวานขึ้นมาแล้วคราวนี้นุกก็เลยได้ชื่อว่าเต้าฉลามเพราะว่าเต้าฉลามนี่เป็น
เพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่โหดร้าย
ใช่
แต่ว่าถ้าสำหรับนุกแล้ว นุกก็จะเป็นฉลามที่โหดร้าย โหดร้ายกว่าเดิมแต่ว่าจะอ่อนโยนกับตะวัน
หวานเท่านั้นอ๋อ
ก็เลยเป็นเพลงรักนะไอ้เต้า
ใช่
เพลงรักนะไอ้เต้าเป็นอย่างนี้นี่เอง
รักนะไอ้เต้าวาน
ไม่มีครับ
ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีแฟน
ตอนนั้นนี้ก็ไม่มีครับแต่มันจะมีคุยตอนที่เราทำงานเฉยๆครับ
ครับ
แล้วพอมาอยู่ในจุดนี้ก็มีแค่เพื่อนสนิทกันในแก๊งคำหวานของเราไปไหนมาไหนด้วยกัน
แก๊งคำหวานป่ะเขาบอกว่าคุณเนี่ยเคยมีแฟนเป็นนางงาม
แกงหวาน
จริงหรือเปล่า
คือ แต่คนนั้นก็คือเป็นญาติทางพ่อครับเราจะไปบ้านพ่อเราก็จะเจอพี่เขา ตามธรรมดาเนี่ยความที่เราเป็นทอมเราเจอใครสวยเราก็แค่มองเขา
ความที่เรา
ใช่
จริง
ครับ
เราเจอเราก็ชอบเนอะ
ก็เคยว่าอ้าวพี่เขาก็น่ารักดีนะป้าแบบนี้ แค่นี้ครับ
ก็ชอบผู้หญิงสวยก็เหมือนฉันเจอผู้ชายหล่อถูกต้องป่ะ
อันนี้หล่อหรือเปล่าครับ
อันนี้ก็
หล่อนะ
ซิกแพคไงหนูซิกแพคแน่น
นะ
เช็คมาแล้วค่ะ
มึงไปเช็คซิกแพคเขาทำไมแจ็ค
เปิดเวทีครับขึ้นมาคอนเสิร์ตเขาไง
เอาจะไปโอ้
เขาจะห่วงเขาจะห่วง
เขาจะห่วงเขาจะห่วงกัน
เขาจะห่วงไม่ได้
บอกว่าตอนนี้เพลงนี้ปัจจุบันนี้นะฮะเพลงแรกของเขาเนี่ย62 ล้านวิว
ครับ
จากนั้นคู่จิ้นคู่นี้ก็ค่อยๆฮอตได้รับฉายาคู่จิ้นเงินล้านอ่ะ ทำรายได้ให้ค่ายแบบมหาศาลจริงๆ
ครับ
ใช่ไหมรู้ตัวเองป่ะ
นี่
ครับ
ค่าพรีเซนเตอร์เนี่ยผมบอกว่าเป็นเนี่ย6 ล้านเลยหนึ่งปีเนี่ย6 ล้านบาทใช่ไหมคะ
แต่ที่น่าประหลาดใจที่สุดก็คือว่าคนไปดูคอนเสิร์ตของนุ๊กปายไม่ได้อยากจะฟังเพลงนะ อยากเห็นเขาจิ้นกันบนเวที
จริงไหนวันนี้มาละดูหน่อย เวลาดูเวลาที่ทำค่าไหนที่จิ้นที่สุดที่คนรู้สึก
เอาคนกรี๊ดสุดอะทำแล้วกรี๊ดสุดเลย
ที่คิดสุด
อะไรไป
โอ้โหดินนิ้วซื่อ
อ่ะคุณทำซิเพราะปกติผมทำ
มันจะเป็นการจ้องตาของเราด้วยครับ
จ้อง
ตาเวลาเขาเรียกไอไออะไรนะสมัยไอเหรออะไร
สมัยไอ
ไม่ใช่สมัยไอ
อ่ะลองจ้องตาก่อนจ้องตาแล้วยอดขึ้นไงหนู จ้องตาหน่อย
โอ้ต้องใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอ
จ้องอีกจ้องอีกใกล้ๆนิดนึงจมูกหน่อยจมูกโดน
จมูกโดนสิ
จมูกโดนนิดเดียวนิดเดียวออกทีวีนานๆที
เธอมีสถานบ้างไหมปายถาม
เธอมีสถานผู้ชายไหม
เธอมี สถานรู้สึกแบบมีรู้สึกบ้างไหมถ้าใกล้กันขนาดเนี้ย
เนี่ยก็
แต่เขินเว้ยแก้มแดงกันเลย
เอาใหม่
ฮะเอาใหม่ด้วยเหรอ
ต้องฝึกต้องฝึกอย่าเขิน
ต้องฝึกไว้
ลองจ้องกับแม่มดก่อน
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อารมณ์มันจะเสียอย่าจ้องเลย
จ้องไอ้แจ็ค
ไม่เอา
เคยแบบมีรู้สึกแบบว่าจ้องจ้องแล้วรู้สึกแบบ โอ๊ยมันฉันไม่อยากเป็นทอมแล้วฉันรู้สึกชอบผู้ชายอะไรเงี้ยมีไหม
ชอบ
มีผู้ชาย
มันยังไม่มีแต่มันจะมีความรู้สึกที่ว่าโอเคมัน
รู้สึกดีนิดนึง
ครับเข้ามาเฉยๆครับ
มีหลงรักเขาบ้างไหมบางทีแบบว่าแบบเคิมๆอย่างเงี้ย
ก็
อาจจะมีบ้างแหละผมว่า
ถามผม
อ้าว
ถามผม
ถามจริงครั้งนึงคุณก็เคยเห็นเขามีแฟนคุณก็รู้หมดตลอดอยู่แล้ว
ก็ เราก็ไปไหนมาไหนด้วยกันครับอย่างที่ ฝั่งทางนู้นเขาบอกเพราะว่าผมก็รู้จักเขามา
อืม
ก็เคยเห็นกันเคยไปมาหาสู่กันครับ
อืม
อย่างแน่นอนนะถ้าจำกันได้เราย้อนกลับไปปีเดือนกันยายน 2513
ครับ
เคยมีดราม่าเรื่องบัตรเข้าชม
อืม
ครับ
นุ๊กปายเขาบอกว่าบัตร 4 คน 4,000 บาท
อืม
โซน VIP เกือบ 19,000 บาท
โอ้โห
แฟนคลับเนี่ยแห่จองภายในระยะเวลาไม่ถึงชั่วโมง
อืม
งงกับตัวเองไหมฮะตอนนั้น
ก็ ส่วนมากเราจะไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกแบบนี้
ใช่
ใช่ครับ ถ้าเป็นเรื่องดราม่านุกไปส่วนมากจะไม่ค่อยทันครับ
ใช่
แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเรื่องบัตร
ครับ
เรื่องบัตรนี่พวกเราจะไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่าส่วนมากจะเป็นทางร้านครับ
ทางร้าน
ทางร้านเขาจะเป็นคนกำหนดราคา
กำหนดราคาแต่เขาบอกที่บัตรต้องแพงขนาดเนี้ยเพราะค่าตัวคุณสองคนนี่แพงมากเลยนะเวลาจัดคอนเสิร์ตทีนึง
ก็มัน
อันนี้รู้เรื่องไหม
อ่ะรู้ไหมวะ
รู้ตอนข่าวดราม่าออก
อ๋อรู้ต้องข่าวดราม่าออกใช่
ใช่ แต่ถ้าส่วนมากที่บัตรราคาไอราคาค่าตัวเราประมาณนั้นก็คือมันจะเป็นวันว่างของเรา
มันจะเป็นวันว่าง
ใช่วันว่างแล้วคราวนี้เขายัดคิวเข้ามาว่า
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็เอาราคาเท่านี้ก็เอาครับ
เพราะว่า10บางครั้ง10 วันเราจะว่างประมาณ
วันสองวัน
2 วัน
โอ้โห
แล้ว
คือทำงาน 10 วันเต็มว่างแค่2วันไว้เป็นวันพักจริง
ใช่ครับ แล้ว2 วันนี้เราบางวันเราก็อาจจะไปทำนู่นทำนี่ที่เกี่ยวกับค่ายอยู่กับค่ายแล้วก็
ไปโปรโมทอ่ะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ๆ ในอีสานจังหวัดไหนที่คุณยังไม่เคยไปคอนเสิร์ตบ้างมีไหม
เออ
โอ้เยอะอยู่นะครับ
เยอะเยอะอยู่ครับ
เหรอ
ใช่ครับ
เยอะอยู่
เพราะว่าเพิ่งทัวร์ยังไม่ถึงปีเลยเนาะ
อ๋อมันติดโควิดไงดังช่วงโควิดพอดี
ใช่ แล้วก็ติดโควิด
แต่คือทุกที่เนี่ยสังเกตไหมว่าแบบแน่นหมดเลยจริงไหมฮะส่วนใหญ่คนแบบไปเนี่ยแน่นหมดเลยอ่ะ
ก็จริงจริงครับจริงครับ คือโอ้โหพลัง FC
ใช่
สุดยอดมากครับ
เหมือนที่มาวันนี้เหมือนกันครับ
ใช่ใช่ ที่มาวันนี้
อันนี้คือแค่ส่วนเล็กๆใช่ไหมลูก
เล็กไม่มีที่จอดรถแล้วเนี่ย
ตามมาจากที่อื่นเต็มเลยแม่
เนอะ
โอ้
ถามก็อย่างนี้ว่าขณะที่แฟนคลับ เกิดเรื่องดราม่าเกี่ยวกับเรื่องบัตรเรื่องอะไรเป็นเรื่องเล็กอยู่แล้วมันไม่เกี่ยวกับพวกคุณอยู่แล้ว
อืม
ครั้งหนึ่งแฟนเก่าคุณมาสัมภาษณ์ที่รายการนี้
ครับ
เอาแล้ว
ตอนนั้น เคยมาที่รายการแฉ ฉันก็ไม่รู้จะไปติดต่อแอนนาทีวีพูลฉันไม่รู้
ติดต่อผิดคน
แอนนาผิดแอนนา
เกือบเป็นแฟนแอนนาทีวีพูลแล้ว
แอนนานี่
แล้ววันนั้นพี่เชื่อว่ายังไงน้องก็ต้องได้ดู
ครับ
ครับ
ได้ดูย้อนหลังไหม
ก็มีพี่เขาแคปลง TikTok ใช่ครับพี่เขาแคปลง TikTok นุกก็พอเห็นอยู่ครับ
เห็นน้องบอกน้องพยายามขอโทษเขาหลายครั้งนะ
นุกเหรอครับหรือ
นุกอ่ะ
ก็จริง ๆ แล้วนุกก็ยอมรับผิดทุกอย่าง และนุกก็ได้โพสต์ขอโทษแล้ว
ฮะ
ครับแล้วนุกก็ได้โพสต์ขอโทษแล้วจริงๆจริงๆนุกก็ผิดจริงๆ
ครับ
แต่ว่า ก็มันก็ตอนนี้มันก็เป็นเหมือนกับอดีตเนาะ
มันคืออดีตไปแล้วล่ะ
ตอนนี้ก็คืออดีตไปแล้วตั้งแต่ช่วงนั้นเนาะ
ครับ
ครับ แล้วทีนี้นุกก็ ตอนเนี้ยนุกหันมามุ่งที่เรื่องงาน
เป็นบุกโกะเป็นบุกโกะนะต้องบุกโกะนะ
โฟกัสเรื่องงาน
ย้อนกลับไปสิ่งที่เขาพูดมาทั้งหมดฝ่ายหญิงเขาบอกเขาไม่รู้ตัวเองเลยบทจะเลิกก็ไม่ได้มีการบอกลากันเลย
อะไรนะครับ
บอกเวลาจะเลิกกันก็เป็นแฟนกันอยู่ดี ก็ยังไม่ได้บอกลากันเลยว่าจะเลิกกัน
ก็ส่วนมากนุกจะทำงานมากกว่า
บางทีทำงานเยอะๆเป็นอย่างนี้หมดอ่ะ
อันนี้จริงๆครับนุกทำงานมากกว่าช่วงนั้น
แล้วระยะเวลาที่คบกันมาตลอดคุณก็พยายามปิดบัง ไม่ให้คนอื่นรู้ว่าคุณมีแฟน แล้วคุณก็บอกเขาด้วยว่าห้ามบอกคนอื่นนะว่าคุณเป็นแฟนนุกจริงไหม
อันนี้ก็ <coughs> ถ้า เรื่องที่ ย้อนกลับไปใช่ไหมครับย้อนกลับไปก็ยอมรับจริง ๆ ครับจริง ๆ แล้วนุกก็ได้ขอโทษพี่ๆ FC แล้วก็ขอโทษทางเขาไปด้วย
โอ้ที่มาประดิษฐ์คำถามไม่เป็นขอกูขอถามตรงๆแล้วให้กูมาประดิษฐ์คำถามกูกลัวทัวร์ลงกันอยู่นั่นน่ะ ถามจริงๆคือมันเกิดกระแสคู่จิ้นกูก็หนีบจริงๆ
เห็นนั่งอยู่มานานแล้วนั่งอยู่มานานแล้ว
ก็ให้ทัวร์จะลงให้ลงกูมาสิโอ๊ย
กลัวเหรอเป็นคนเยอะๆนะเดินระวังนะ
คำถาม ดังปุ๊บแล้วมึงลืมแฟนเก่าจริงไหม
ดังปุ๊บแล้วลืมแฟนเก่าจริงไหม
เป็นกระแสคู่จิ้นปุ๊บก็เลยต้องทิ้งแฟนเก่าเนี่ยจริงไหม
ก็จริง ๆ แล้วนุกว่ามันเอาเป็นภาพรวมๆดีกว่า นุกว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่เรายังไม่เข้ากัน ใช่ครับ
ก็คือไม่ใช่ก็คือถึงเวลามันจะต้องเลิกกันไป
ใช่ครับ
ไม่ใช่บอกว่าเป็นกระแสคู่จิ้นโอเคหนูมาจิ้นกันปุ๊บ
ไม่
แล้วแบบจะต้องทิ้งแฟนเก่าไปเลย
ไม่ครับ
ไม่
ใช่ครับ
แล้วตอนที่เลิกกันได้บอกเขาไหมเขาบอกเขาก็ไม่ได้ตั้งตัวนี่ว่าเป็นแฟนกันอยู่ดีๆบทจะห่างกันไปก็ห่างกันไป
ก็บอกว่าห่างครับ ใช่
เขาก็บอกเขาที่ผ่านมาเขาบอกว่าเขาเป็นคน support หนูขาดจัดปรุงจัดฟันอะไร
ก็ใช่จริงๆครับ
ก็คุณก็ยอมรับจริง
ใช่ครับ
ก็คือในสิ่งที่คุณแอนพูดเนี่ยจริงทุกอย่างเลย
ก็
ไม่มีผิดเพี้ยนเลย
เรามา
เดี๋ยวค่อยกระเป๋า
เรามาทำอะไรกัน
ใช่พี่มดดำชอบใช้กระเป๋าแบบนี้
พี่ใช้อยู่
นุกว่ากระเป๋านี่มันใช้ดี
เดี๋ยวพี่เล่าเอง
มันรวย
ไม่ต้องพูดเพราะฉันใช้อยู่
จริงไหมที่เขาพูดในรายการเราทุกๆอย่างมันเป็นเรื่องจริง คุณยอมรับในทุกเรื่องที่เขาพูดไหม
ก็ ส่วนมากมันก็เป็น มันก็เกิดจากความรักของคนสองคนใช่ไหมก็ส่วนมากก็
ครับ
นุกยอมรับว่านุกผิดจริงครับแต่ว่า นุกอยากที่จะ ตอนนี้มันเป็นอดีตแล้วใช่ครับมันเป็นอดีตไปแล้วนุกก็ไม่อยากที่จะพูดขึ้นมาอีกเพราะว่า
วันนี้ขออีกครั้งหนึ่งโอเคพี่จะไม่ถามแล้ว
ครับ
อยากถ้าสมมติเขาดูอยู่อยากจะขอโทษอะไรเขาพี่เชื่อว่าเขาดูด้วย
ก็ขอโทษในทุกๆอย่างเลยนะครับผมก็ขอโทษ